สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการล้างประวัติการเข้าชมของ YouTube นะครับ เวลาเราเข้าไปใช้บริการแอป YouTube นะครับ เวลาเราเข้าชมอะไรนะครับ เขาจะเก็บประวัติไว้นะครับ ว่าเราได้เข้าชมอะไรไปบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการล้างประวัตินะครับ เพื่อจะได้ช่วยเพิ่มแรมให้มือถือนะครับ ก็จะเป็นการล้างไฟล์ขยะไปในตัวนะครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลูกหมูสตูดิโอให้ผมด้วยนะครับ วิธีการทำนะครับง่ายๆเลยนะครับ ให้เราเข้าไปตรงแอป YouTube ของเรานะครับ ที่เราได้เข้าไปเปิดดูวิดีโอต่างๆนะครับ ในแอป YouTube นะครับ แต่เข้าไปในแอป YouTube ของเรานะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงคำว่าคลังวิดีโอนะครับ ฝั่งขวามือข้างล่างนะฮะ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ ตรงคลังวิดีโอนะครับ เขาจะโชว์ขึ้นมานะครับ แถบข้างบนนี้จะเป็นล่าสุดนะครับ ที่ว่าเราได้ดูคลิปอะไรไปบ้างนะครับ ของ YouTube นะครับเขาจะเก็บประวัติไว้นะครับ วิธีการลบประวัติการเข้าชมนะครับ เราก็แตะตรงนี้เลยนะครับ ประวัติการเข้าชมตรงนี้นะครับ นี่นะครับเขาก็จะแบ่งแต่ละวันนะครับ ว่าเราเข้าไปดูอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราดูอะไรเมื่อวานเราดูอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะเก็บประวัติไว้ตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำว่าเมื่อวานตรงนี้นะครับ ที่ว่าเราได้ดูไปนะครับ วิธีการลบนะครับ ลบทั้งหมดนะครับ ให้เราแตะตรงจุดไข่ปลา3จุดตรงขวามือข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แตะการควบคุมประวัติการเข้าชมนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะบนสุดนะฮะ แตะเข้าไปนะครับ จากนั้นนะฮะ แตะคำว่าล้างประวัติการดูนะครับ ข้างบนนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แตะคำว่าล้างประวัติการดูตรงแถบสีน้ำเงินข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเขาก็จะขึ้นว่าล้างประวัติการดูแล้วนะฮะ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ประวัติการเข้าชมก็จะไม่มีนะครับ ก็จะหายไปนะครับ นี่นะครับ แตะเข้าไปดูนะครับ ประวัติการเข้าชมตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะไม่มีนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ให้มือถือนะครับ เพื่อให้แอปพลิเคชัน YouTube ไม่มีไฟล์ขยะเยอะนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ให้มือถือนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลูกหมูสตูดิโอผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ